สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบางครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ภารกิจนะครับ
เฮ้ยพี่โป๊ไปเก็บมะเขือเหรอพี่โป๊
ห้าคืนหกวันนะครับ
ผมเอานะพี่โป๊ใส่กระเป๋าผมมาเลย
ในป่าชายแดน นะครับ
พี่ชายวันที่ยี่สิบห้ามารับที่นี่นะ
เราก็จะไปนอนกันตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบถึง ยี่สิบห้านะครับห้าคืนหกวัน
เอายางมา
นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังเก็บ เตรียมสัมภาระนะครับ ของใส่เป้ เราก็จะพร้อมออกเดินทางวันนี้เสือมากี่คนวะวันนี้
สิบเอ็ดนาย
ประมาณสิบเอ็ดสิบสองนะครับ คนขับรถเราจะไม่นับนะครับ เดี๋ยวเขาก็กลับ
ไม่มีคนไปปลุกไปแล้วข้างใน
เนี่ยเราก็จะไปตามช่องนี้นะครับ เส้นนี้เข้าไป
อะไรกัน
ก็ไปเก็บช่องนะครับ ช่อง จี พี เอส เหมือนเดิมนะครับ ก็ไกลหน่อย
ไอ้
อืม เราก็เอาธงชาติไปด้วยนะครับ ก็ได้รับบริจาคมานะครับ
พี่หนึ่งเอาข้าวไปไหม
เก้า นี่แต่ละท่านนะครับ
พี่หนึ่งเอาข้าวไปกี่ถุง
กลัวไปสิ
เอาไปยัง
กูใส่ของกูเรียบร้อยแล้ว
แสดงว่านี่มันก็เลื่อย
ก็พี่ให้ไปเองคนละสามละสามไง
สามนี่มันอยู่ในนั้นแล้ว
เออ
วัดเอา ถ้วยป่ะ
โอเคโอเคครับไง
เอาที่ว่าแล้วว่าห่อ เบาด้วย
ไงก็ถ้าเสร็จแล้วเราจะพร้อมออกเดินทางแล้วก็ฝากเพื่อนๆ ติดตาม
ครับก็นี่ก็เป็นการลาดตระเวนร่วมกันนะครับหนองตะดั้ง ห้วยม่วงหนองยาวนะครับลาดตระเวนเก็บ พื้นที่ช่องว่างนะครับ ห้าคืนหกวันนะครับ ยอด เส้นทางการเดินก็ ภาชียอดห้วย รวงพึ่งนะครับ
เก็บขึ้นของพี่โป๊ถ่ายไป
ไปก่อนนะพี่
จุ๊บ เดี๋ยวมันไปตัดเลย ได้ไม่ของใจงอน ของใจงอน
มาดิเดี๋ยวมา
สั้นไปปะ โอ้ยนี่มันห้างด้วย
โอ้โห
อะไรนะมึงถ่ายนะมึงที่ใส่ไว้ได้
กำลังพลของเราทั้งหมดก็
พี่ไม่ไปเหรอไก่ตายก่อน
ประมาณ
ไป
สิบสองนายนะครับ
ไอ้ใครไม่มีขวดเอามาขวดไป เออต้องมาดิ มาตามมาตาม ลองน้ำกินน้ำ อย่าลืมนะพี่ชาน
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เดินทาง ไปทำภารกิจ ครั้งนี้ก็ขอให้ปลอดภัย กันทุกคนนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้กล้องยังถ่ายมั่วซั่วนี่
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ก็ได้แค่ประมาณนี้แหละมั้งพี่
อุ้ยสบายเดินหนึ่งไม่กี่ช่องเองสี่ช่อง
ประมาณนี้
มากี่ช่องเพื่อน
ตอนนี้เหรอ
ที่ที่เราไปเก็บ
สี่เฮ้ยไม่ใช่หลายช่องของมัน
ที่นอนขึ้นได้
แต่ว่าที่
ยาวเยอะ
แต่ที่มาในช่องเดียว บางครั้งหนึ่ง
โอ้โหเยี่ยมเลย
ช่องเดียวนะ
ขับรถสองทุ่มเนี่ยไม่เอาก็ไม่เอาจริงๆอ่ะ
ครับก็ เส้นทางที่จะไปก็เป็น เส้นแม่น้ำภาชีนะครับเป็นแม่น้ำสายหลัก นะครับ ก็จะผ่าน ลำห้วยนะครับ เส้นนี้ตลอดนะครับวันสำหรับวันนี้นะครับ เราจะเดินผ่าน ห้วยหนึ่งห้วยสองห้วยสามห้วยสี่มันมีประมาณกี่ห้วยนะนะ หลายห้วยนะ อืม อืม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็อาจจะลุยน้ำกัน เกือบทั้งวันครับขึ้นขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้นะครับ ก็ไปเก็บช่อง ช่องว่างนะครับที่ จี พี เอส เข้าไม่ถึงนะครับ เราจะไปเก็บ ตอนนี้ก็ อย่างที่บอกครับมากันเยอะหน่อยสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองนายนะครับ แล้วเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับ ก็ตอนนี้เดินมาได้สัก ระยะหนึ่งนะครับได้พักใหญ่แล้ว ผ่านมาปีห้วยแล้วนะสองสามห้วยแล้วนะ
ครับสามโมงเลยครับ
อ่าสามห้วยแล้วนะครับ ก็ วันนี้สบายๆกันครับวันแรก เนาะห้าวันก็ใช้ทางไกลอยู่ วันแรกก็ค่ำนี้วันนี้ ค่ำไหนก็นอนนั่นครับ พอจะ เดินผ่านลำห้วยตลอดนะ
ใช่ครับ
ครับนะครับ นี่นะครับก็เดินตัดลัดเลาะ ขึ้นลงห้วยขึ้นลงห้วยอยู่จะเป็น วันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
เอาไปไหน น้องที่นี่มันเป็น เขตรักษาพันธุ์กับไม่ให้ท่องเที่ยวครับเชิญออก แต่นี้เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่
นี่ครับแล้วก็พัก อีกหนึ่งเบรกนะครับ มากันหลายคนเนาะ
นี่ไม่ได้
อย่างนี้นะ อย่างนี้ เนี่ยจุดสัญญาณนี่เละเหมือนกันที่ดิน แต่แต่มันไม่ได้มานะ
เรื่องไหน
เป็นชื่อพิเศษอ่ะ
สู้ๆครับ
คุยใคร
ไอ้ที่กูพูดที่มึงไปตัดออกนะเว้ย
คุย กับกล้อง
คุณลืมไปมึงอัดอยู่ ไม่ได้อะ
นี่ มา ยังไม่ถึงครึ่งแล้วป่ะนะ
ยัง
ยัง ผ่านลำห้วยตลอด
เราใจยังไม่ครึ่ง
ยัง
พักเทียนเราย่าง
หนทางอีกยาวไกล
ฮะ
พักเทียนเราย่าง
ใช่
ถ้ามีใจก็ตามมา
นี่ก็คุยใคร
จะออกเดินทางต่อครับ
รู้แหละ
ประมาณสิบห้ากิโลครับ
ห้ากิโล ก็ จะไปที่พักที่เราหมายไว้นะครับ
เราตั้งเป้าหมาย
ทางทางโดด
อ๋อเนี่ยน้ำโอ้โหยังอยู่ วันนี้ สี่ห้าทุ่ม เป็นเป้าผู้ ที่อายุประมาณ สี่สิบห้าโลโอ้โหสามวัน วันนี้จำบา
โอ้ก้อนหิน โอ้ย
ง่ายขึ้นมา
ไม่ไปได้ ใครเดินไม่ได้หรอ น้ำเยอะ
อืม นะข้างหน้าก็ตื้น อืม
ลึกขึ้นไป
เอาเหมือนกันเว้ย <laughs> มิดนะบอล
เฮ้ย
โอ้ย
ตามมาตาม
ไปเงี้ยเป็ดก็เป็ด โอ้ยเฮ้ย
ตามไปกันมั้ง
ไอ้พวกไอ้พวกไหน ไปไหนละ
ทางมันไม่มีคนเดียว
หืม
ทางมันไม่มีคนเดียว
อืม
ทางบนบน
บนต่ำไม่ขึ้นบน
ลกนะ
ผมอยู่ไม่ไหวยังไงก็ออก ไม่ไล่ก็ออกไม่ต้องกำบอกเลยเจ้านาย
ก็ระหว่างทางที่เราเดินมาก็เจอต้นผึ้ง ต้นใหญ่นะครับ อยู่ในป่าลึกเลยนะ นี่ ต้นผึ้งต้นใหญ่เลย
เป็นอย่างนี้ก็มีนะ
อืมต้นใหญ่ มีถอยไหม ตัวนี้
อะไรพี่
เขามีพกดอกถอยป่ะ
พออยู่ข้างล่าง
ข้างหลังนะอืม ต้นใหญ่
เป็นพึ่งมีผล เป็นพืชอาหารสัตว์ นก
ข้าวหนึ่งแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราให้ขึ้นไปคนนั้นอีกเลย
อ่าสันติยกขึ้นหน่อยสันติยกมือขึ้นหน่อย
เจออะไรทนปะ
เออแล้วเออยกมือขึ้นหน่อย
ยังไม่ถ่ายนะพี่ ถ่ายพี่ถ่าย
เห็นคนเนาะ
จ้า ไอ้ได้เข้าไปในเฟรมแล้ว
เอาเลย
โหแหลมเลยหนึ่งสอง โอเค
ใหญ่ไกล
เดี๋ยวพี่จะถ่ายทางพี่ก้าวไปภาพนึงนะสันติใช่ไหม
ใหญ่มากครับตัวนี้ ระดับกี่คนสิบคนโอบได้มั้งเนี่ย
โอเค
ตัวนี้รู้รู้ไหมเท่าไหร่
อะไร
ร้อยห้าสิบ
เนี่ยนะ
เอาวัดแค่แรกเอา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 เดี๋ยวเอาหนังสือเอาวัดเอา
ที่เราไปขายที่บ้าน
ครับเที่ยงนี้ก็เราก็จะพักกันบริเวณนี้นะครับ จะกินข้าวกันบริเวณนี้นะครับ บ่ายแล้วก็ออกเดินทางต่อ
เนี่ยดูดิ
นะครับ
กางเกงไม่มีที่ย้ายป่า
ก็อยู่ติดริมน้ำนะครับ
ตัวเจอตัวที่ผมนี่นะ
บรรยากาศ เราก็จะไปตามเส้นทาง ช่องนี้นะครับเส้นนี้ต่อนะครับ ก็ ช่วงเย็นด้วยนะครับบ่ายสามบ่ายสี่เราถึงจะ พักค้างแรมกันอีกทีนะครับแต่ช่วง
ถ้าเราไปป่านะ
เที่ยงนี้เราก็บริเวณนี้ครับกินข้าวกันตรงนี้ก่อนนะครับ
แม่พี่ตาจะบอกว่า ฮะ
วันนี้มากันเยอะนะครับ
เอาที่ตูดมันขาดก็ขาดเลยเอาจริงๆถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวมันต้องคอยพวกเนี้ย
ด้วยว่า เรา เข้าไปพื้นที่ลึกนะครับเก็บช่องก็เลยต้อง
เรื่องผมไม่ไหวไหมเนี่ย
กำลังพลมากันหลายหน่วยหน่อยนะครับสามหน่วย
ยืนยืนให้อย่างนี้เลย
สิบเอ็ดสิบสองคนนะครับ
ได้ได้ไง
นี่แล้วก็ขอกิน
Goblok amio yo ทำไมวะเนี่ย
ข้าวมื้อนี้ของพวกเราครับ
ห้องใครอ่ะ
ดูหน้าแต่ละคนนะ
พริกปลาป่องไงสันติลองดู
นี่ <laughs> พะโล้ขายดีไหม
แต่ว่านี่
ดำๆนี่คืออะไร
<laughs>
ดำดำมาล่าไม่ให้พี่ปอน
ผ่าน
นี่ยอดต้นไม้พี่
เหรอใครทำพี่ปอนทำไหมป่ะ
แม่ทำ
อะไรนะ
ยอดต้นไม้
พักเที่ยงของพวกเราครับ กินข้าวเสร็จก็พักผ่อนสักพักแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปก็ค่อยว่ากัน ห้าคืนหกวันของพวกเราครับติดตาม การใช้ชีวิต ของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ ไปกับพวกเรานะครับบางครั้งหนึ่ง
พ่อมีนะพ่อมีก็ก็เราก็
ที่นอน
เขาจะให้ลวกเห็นไหนว่าเจ็บ
ที่นอนพ่อ
แล้วก็จะเงินมา
วันนั้น คนนั้นก็ยังนอนอยู่ นอนฟังฟังตาม
ข้าวเสร็จก็นั่งพักกันก่อนนะครับก่อนออกเดินทาง
เราหุงข้าวไว้มันย่างเกงในเช่น ใส่ชุดคนมาต้องใส่ชุดแบบชุดแบบ แต่ตะอุดมหน้าหน้าอยู่ตรงกลาง ตัวเรารอดนะ เมื่อก่อนในป่า
แล้ววันนี้ที่วันนี้น่าจะถึงเดือนสาม ถ้าถึงได้เยอะๆเลย ช่วงเดือนสาม มันจะวิ่งมาเป็นเดือนนี้ เราจะช่วย
ภาษาไทยแล้วบอก อันนี้บนสามเมตรเขาไม่เก็บกันแน่ๆ รอบหลังขึ้นไม่ไหวเลย
มันก็ละท่อท่อการจะพูดได้เลย เพราะว่าเราลงข้างล่างแล้วมันจะ
ช่วงบ่ายครับก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ
เช็คของเด้อเช็คของเอ้ย ถุงพลาสติกใครนะไม่เอาก็ทิ้งให้ดีๆไม่เอาอย่างนั้น
ของใครเผายังไม่หมด
ไป ไอ้เผาอะ ตะวันได้ป่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้เอาไปไม่เอาไปก็ไปทิ้งให้ดีๆ
มันเลยครับ
ไอ้เผาขวดนั่นแหละ
ในใจ ลึก
ครับก็บ่ายนี้ออกเดินทางต่อแล้วนะครับ โอ้ยยุบเว้ย อ่า โอ้ย ไปเรื่อยครับ ขึ้นนี่ดีกว่า โอ้ เราก็เดินมาถึงที่พักแล้วนะครับ คืนนี้เราก็จะนอนกันบริเวณ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นเพื่อนกลาง เต็นท์วาง ผูกเปลไว้บางส่วนแล้วนะครับ ชุดหน้าที่มาก่อนนะ นี่ มาเลือกที่ละ ครับตอนนี้เราก็กางไฟชีต ผูกเปนะครับบริเวณนี้ละ คืนนี้เราก็จะนอนกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แต่คนก็ผูกเปอะไรกันเรียบร้อยแล้ว เนี่ยก็นอนใกล้ๆกันนะครับคืนนี้
อยู่ขนมเนี่ย
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ ก่อไฟแล้วก็จะหุงข้าวแล้วนะครับ
ไหนมึงหันหัวชนกูตรงนี้นะ ไอโยหันหัวไปนู้น
มัน ขึ้นไปทางนู้นสิ เอาหัวชนกัน
แต่ละหลังนะ
มันชนหมดเลย
มีหลังคา บางหลังก็ไม่มีหลังคา
เชื่อไว้ก่อนเพราะเมื่อไรถ้าฝนตก
มันมีตังค์ก็ซื้อนะ
แล้วเดี๋ยวพี่ครับกลางไฟชิด นี่ก็เป็น นี่ครับสภาพป่า เรามานอนในคืนนี้ เราจะไปตักน้ำกันตรงนู้นครับ ข้าวกันทำกับข้าวกัน อาจจะไม่อาบน้ำนะครับ
ไอ้
บรรยากาศ
เราไม่ดีเราก็ฟ้องพรบคอมพิวเตอร์
ช่วงเย็นนะครับ แล้วก็หุงข้าว
เงียบอยู่เงียบอยู่
นะครับทำกับข้าวกัน
คือตอนมืออะไรเงี้ย
เย็นนี้ครับ
มีประโยชน์อะไรตัวนี้
เงียบส่งเรือไปละ
โอ้โหเจ็บการแค่ไม่ถนัดเลย
มามา
นี่เราก็กองน้ำไว้บ้างแล้วบางส่วน
มันเอาหม้อสนามใส่ข้าวไปหม้อนึง หม้อเพื่อนเอา เพื่อนเอาหุ่นของเพื่อนกันเลยของเราก่อน
จะไปเรียนกันนี้
ทำอะไรโย
ต้มประกาศ
ที่ไอ้
ประกาศข่าว
แซดบ้างนะ
ต้มจืดประกาศดองครับ
ไปยี่ไรไปกว้างๆนะ
อร่อยจัด
เออ
อย่าบอกใคร
อืม เมนูเย็นนี้ของพวกเราครับ
หนึ่งเมนู
เมนูเดียวก็โอเคแล้ว
เอาไก่ใส่ก่อนที่ก่อนจะเสียง่าย
ตามจำนวน
เออส่วนส่วนอีกคณะหนึ่งก็
เฮ้ยเราต้องทำไข่ด้วย เราไข่ด้วยอยู่มั้ย
เมนูอะไรเพื่อน
เอาใส่ขวดไปเสียไหมเนี่ยเนี่ย
ผัดเผ็ด
พรุ่งนี้เช้าให้
ไอ้ไก่ใส่ใบขมิ้นกับคูนเส้นครับ
เออมีใช้อะไรกินอ่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ปลาร้านี่นี่ครับปลาร้าไม่ได้ซื้อมาครับ
<laughs> มีน้ำพริกปลาร้าอยู่เอาไหม
เอาครับ
เพื่อนออสไม่ใช่หม้อนะครับหม้อสนาม
เดี๋ยวเอาฮะ
มอสนะอยู่ไอ้แฟด
วัดไอ้ เออแล้วอยู่กับเก้าใบใช่ป่ะ
อยู่กับแซ่อยู่กับแซ่
มีไหนอ๋อ
ไม่ได้มาว่าแต่หม้อนี้มา เก้าเก้าแล้ว
เรามีมาเอามาใบเลย
หม้อเก้า
ต้องย้ายมาอยู่ไหน
นี่ครับก็ที่นอนของพวกเรานะครับ คืนนี้
ทาง
ก็นอนกันบริเวณนี้นะครับ
ลมเข้าตรงนี้
ตกพัดมาตกเลย
นี่ครับวันนี้ก็หลายคนหน่อยหลายเปหลายเต็นท์หน่อยนะครับ นี่น้องแรกก็น้องแต่น้องติ อีกชุดหนึ่งนะครับ เอ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
จะเขียนเขียนงานเขียนมิตรเนาะ
ไป
ช่วงเย็น
ไปทำงานของเรา
นี่กับข้าวอะไรตุ๊กไก่ กับข้าวอะไรจ๊ะ ถามยิ้มตอบสิ
อารมณ์ดี
<laughs> ทำกับข้าวอะไรจ๊ะ
ผัดหมดใส่
ฮะ
มะเขือม
เอามะเขือม
อะไรที่ตก
เออ พี่โยผมมีกะละมัยนะเอาไหม มี เพื่อมันยังคันอยู่อะ ผมพกไว้ตลอดแหละ พี่พี่เขาโดนมดคันไฟนะครับ
กัดแล้วเจ็บ
นี่บรรยากาศ ช่วงเย็นของพวกเรานะครับ
ยามเย็นยามเย็น
ยามเย็น เหล่าผู้พิทักษ์นะครับ กับบางครั้งหนึ่ง นี่ครับก็ ช่วงเย็นเราก็เขียนมิตรไปในตัว
ใช่ครับแล้วก็เขียน
นะ เพราะเราต้องส่งรายงาน
ครับเขียนรายงานไปในตัวเลยครับ
ใช่ครับ
ออกจากป่าเรา
ว่างๆออกไปก็ไม่ต้องเขียน
ครับ ใช่ครับ จะได้ไม่ลืมด้วยครับ หลายวันแล้วลืมไง
ครับ
อยู่บ้านว่างๆไม่ทำอะไรก็ขี่เมีย
เนี่ยช่วงเย็นของพวกเราครับ แล้วก็
กินเหล้าด้วยไม่ใช่ดู
นั่งพบปะพูดคุย
แค่
นะครับพี่น้อง
พี่โป้ยังจะกินม้าเลยพูดไม่หยุดเลย
น้องผู้พิทักษ์นะครับ
เขาไม่ไม่ไม่เกี่ยวอ่ะ
แต่ไอ้พ่อเหรอวะ
นี่ครับ
ปากนี่แบบริมฝีปากนี่รู้รู้เรื่องเลย
อ่าช่วงนี้ก็กินข้าวกันแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับ
หนึ่ง
ก็บรรยากาศนะฮะ อ่ะจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศ
ยามเย็น
ยามเย็นนะครับ
ยามเย็นยังยังไม่เย็น
ก็กินข้าวแล้วก็จะได้พักผ่อนกันนะครับ
กินเลยกินเลยใครกินนะ
อืม
เอ้ยแล้วผมจะไม่พักผ่อน
ไอ้ว่ามึงนอนเถอะคุยเปลือง
นี่กับข้าวนะครับ
เอามาแล้วมึงไปนอนได้
มื้อนี้ของพวกเรานะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
ตลอดตลอด
มื้อแห่งความสุข
เสียงดังตลอด
เออเช่นเลยไหม
เชฟเชฟเชฟโย
เชฟโยกับเชฟปอน
น้องยาวเชฟใคร
เชฟไก่
เชฟไก่
เชฟไก่ครับน้องยาวเชฟไก่
เชฟไก่นี่น้องไก่นะครับ เชฟไก่ วันนั้นเมียก็เพิ่งพาไปกิน เค เอฟ ซี ลงเฟซแหลกลานเลย
คือกูไม่มีค่าเลยมึงก็ใจนะ
โอ้หั่นได้สองมีด
อืม
ได้สองเขียง
มีดคุยเนี่ยเฮียไอ้มึงคุยเนี่ย แล้วกูต้องไปเขียนเล่มไง แกกำลังรอว่าไง
เนี่ยบรรยากาศอย่างนี้หายากนะครับ
งานบ้านอย่างอ้างงานหลวง
ง่ายง่ายได้ทั่วที่เลยถ้าก็จะมา
อ่า
ไง
ไปอย่างนั้น
ตกเก็บไม่ใช่ผมลง
เออ
ตังตังเลย
เออเออพริกยุมึงอยู่ไหนพริกมึงอยู่ พริกที่มึงจะตามอะไรของพวกมึงอยู่ไหน
โอ้โหพี่พ่อใหญ่อืมน่าอยู่เลย
พี่ก็เก็บไปแล้วพี่ก็พี่ก็เก็บไปแล้วอยู่กับไอ้
เอาพริกว่ะ
ปักทอง